สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดนะคะ การจัดเลขมงคล หรือกฎกติการาคาหมอแจนปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description box นะคะ เอาละค่ะ ส่องชีวิต คนของคุณนะคะส่องชีวิตเขาเมื่อเราห่างออกมานะ ความสัมพันธ์นี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่ร่วมงาน คนที่เรารู้สึกดีต่อกันนะ คนที่อยู่ห่างไกลนะคะ หรือคนที่คุณถอยออกมา อันนี้เป็นการอัปเดตสถานการณ์ส่องชีวิตคนคนนั้นนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ที่คุณห่างไกลก็ได้นะคะ สามารถรับชมคลิปนี้ได้ อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งมวลเราอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทุกคนทุกท่านเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ส่องชีวิตคนของคุณนะคะ ขอดูพลังงานคนคนนั้นนะ เอาละค่ะ ถ้าคนของคุณอยู่ธาตุไฟนะคะ คุณก็ชมคลิปนี้ได้ ถ้าคุณเป็นชาวธาตุไฟคุณชมคลิปนี้ได้ หรือคุณเป็นชาวส่องสามธาตุนะคะธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมคุณก็สามารถส่องคนของคุณที่เป็นคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ สถานการณ์นะพลังงานของเขานะคะ คนของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ8ดาบนะ แล้วก็4ถ้วยThe Hierophant นะคะ7ไม้เท้า เขาบอกว่าณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คนคนนี้กำลังนะคะ มันเป็นการพยายามนะคะ ที่จะ พยายามอยู่กับตัวเอง นะพยายามคิดทบทวนวิเคราะห์นะคะในชีวิตตัวเองในความสัมพันธ์นี้ที่มันกำลังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับคนคนนี้อย่างมากนะคะชาวธาตุไฟคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับพลังงานของชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ คนที่มีความรู้คนที่มีโลกส่วนตัวสูงและคนที่ไม่ได้คาดคิดถึงความรักความสัมพันธ์คอมมิตเมนต์หรือไม่ได้คาดคิดที่จะแต่งงานก่อนที่เขาจะได้เจอคุณนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยนะคะคือการคิด นะวนเวียนบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เขานะคะ พยายามเหมือนแอนตี้ว่าการที่เขาไม่ได้คิดไงคะว่าเขาอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก่อนที่เขาจะเจอคุณแต่ทีนี้เมื่อเขาเจอคุณแล้ว มันทำให้เขาเนี่ยนะเหมือนมีความย้อนแย้งกับตนเอง นะว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากจะ ไม่ได้ชอบคุณไม่ได้รักคุณหรือจะไม่อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรืออยากจะยกระดับความสัมพันธ์สิ่งนั้นน่ะเขาพยายาม นะพยายามอะไรคะพยายามเหมือนขัดแย้งกับตัวเองพยายามเหมือนว่าให้เขายึดสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เขาเคยคิดหรือความเชื่อเดิมๆของเขาเนี่ยในอดีตนะคะที่เคยเป็นมา แต่ณตอนนี้นะคะเมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้เขาห่างเขาออกมาหรือเป็นสถานการณ์ที่ถอยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนคนนี้กำลังนะไม่พอใจนะแบบว่า รู้สึกว่าไม่พอใจกับอารมณ์ของตัวเองก็ได้ว่าที่เขาอ่ะเหมือนยิ่งพยายาม ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะเขาก็เหมือนกับ พยายามกดข่มอารมณ์ความรู้สึกของตนเองที่เหมือนว่าไม่ได้ต้องการคุณมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะ จริงๆคนนี้นะคะเหมือนว่าคิดวนเวียนแต่ความไม่พอใจที่ตนเองอ่ะทำไมถึง อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณนะอยากเรียนรู้อยากยกระดับความสัมพันธ์อยากมีความรักอยากมีแฟนอยากใช้ชีวิตครอบครัวหรืออยากจะแต่งงานนะคะว่าเขาอ่ะจะต้องทำอย่างไรดีเหมือนว่าเขากำลังมีปัญหาที่ความรู้สึกหรือคิดเนี่ยนะพลังงานของเขาอะที่ส่งมาที่ชาวธาตุไฟนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะพยายามแก้ไขสถานการณ์ความเบื่อหน่ายความขัดแย้งกับอารมณ์ตัวเองหรือความขัดแย้งกับ การหาทางออกยังไม่เจอในความสัมพันธ์ก็ได้ซึ่งเขายังไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะเขากำลังจะพยายาม นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อเรา จะเล่าถึงไพ่ที่จะบอกพลังงานต่อมานะคะพลังงานเดอะซันนะคะ ตอนนี้คนคนนี้กำลังนะ หาทางออกในสถานการณ์นี้ได้ นะ นะในความนิ่งนะในความนิ่งในความรู้สึกเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างใจนะเขาได้คำตอบแล้ว นะคนนี้ตัดสินใจได้คำตอบแล้วนะคะที่คิดวิเคราะห์พิจารณาแล้วนะคะว่าการที่มันหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์ยังไม่ได้จีบยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์หรืออยู่ห่างกันกับคุณเนี่ยนะคะ มันเป็นสถานการณ์ที่เขาอะนะคะไม่ได้ชอบเขาไม่ชอบสถานการณ์นี้เลยนะเขาอะนะ ได้คำตอบแล้วว่านะสิ่งที่เขาเคยขัดแย้งกับตัวเอง นะขัดแย้งกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองว่าไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้อยากมีความรักอยากจะทำอะไรที่เป็นแบบว่าสิ่งเดิมๆเขาพยายามนะเขาพยายามหลับตาในความรู้สึกของตัวเองไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองว่าเขานั้นสนใจคุณอยากเรียนรู้อยากศึกษาหรือนะมีความรักที่หนักแน่นมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณนะคะ เขาได้คำตอบนั้นแล้วนะ หาวิธีการแก้ไขในความสัมพันธ์ออกแล้วนะในความรู้สึกของคนคนนี้นะคะที่ส่งพลังงานมาเหมือนเขาได้คำตอบแล้วว่า เขาอ่ะจะต้องเลิกการที่หลับตาไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองที่เขาอยากยกระดับความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะมีคุณไปในอนาคต เรียนรู้ดูใจกันไปนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่เขาได้คำตอบนะชาวธาตุไฟนะคะ เขาบอกว่าพลังงานนะคะไพ่10เหรียญนะความมั่นคงนะ ความมั่นคงความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยนะทางด้านการงานการเงินทางด้าน material หรือเขาบอกว่าเขาอะ พร้อมนะคะพร้อมแล้วล่ะตัวเขาเนี่ยนะสามารถ อะไรคะสามารถพยายาม ที่จะดูแลครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาก็ได้หรือสามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้นะมันเป็นความรู้สึกที่มั่นคงอบอุ่นปลอดภัยนะเขาคิดว่าเขาอะทำสิ่งนั้นได้ นะเพราะตัวเขาอะกำลังคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นสิ่งนะคุณอะเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อให้เขาอะได้เรียนรู้มุมมองใหม่อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเขาที่เขาสามารถพัฒนานะพัฒนาศักยภาพตัวตนของเขาทั้งเงินงานนะความรู้สึกในรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดมันเหมือนเขา ได้ปิ๊งไอเดียอะไรใหม่มุมมองใหม่ที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะชาวธาตุไฟนะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะเป็นความสุขเขาอะนะคะอยากจะ เหมือนพลังงานว่าตื่นมาตอนเช้าเขาอยากเจอหน้าคุณนะคะไม่ว่าจะ เจอกัน ไปทำงานด้วยกันร่วมงานกันอยู่ใกล้ชิดกันหรือแม้กระทั่งนะลืมตาตื่นมาเขาอะอยากมีความสุข ซึ่งมีคุณอยู่นะในบริบทนั้นในชีวิตของเขาในเอเรียของเขาหรือเขาอาจจะคิดถึงว่า ถ้าเขานะตื่นนอนในตอนเช้านะแล้วพบหน้าเจอคุณเป็นคนแรกเนี่ยมันจะทำให้เขาอะรู้สึกเหมือนมีความสุขไม่กระวนกระวายใจไม่เบื่อหน่ายชีวิตไม่เบื่อหน่ายสังคมผู้คนรอบข้างที่มันไม่ได้มีคุณเลยอะนะคะตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่นะคะเราจะส่องพลังงานคนของคุณเลยนะคะชาวธาตุไฟนะ เขาบอกว่านะคะ พลังงานไพ่กำลังพูดว่าจริงๆอ่ะเขาบอกว่าตัวตนเขาเนี่ย ก็สามารถนะคะอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะเวลาที่เขาโสดโอเคเขาอาจจะเป็นคนที่รักความโสดดูแลตัวเองได้หวงแหนความโสดหรือใดๆก็ตามแต่นะหรือเขาอาจจะมองว่า ตัวคุณน่ะนะก็ดูแลตัวเองนะเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้ดีนะ หวงแหนความโสดหรือต้องการมีแฟนมีความรักไหม เขาอะอยากได้นะอยากได้ความรักนะอยากได้ความรักที่มั่นคงหรือความรู้สึกเขาอะมั่นคงอยากจะมอบความรักนะที่มีต่อคุณคือเขาไม่อยากจะโสดแล้วอ่ะง่ายๆนะคะเขาบอกว่าเมื่อเขาเจอคุณคุณเป็นความสุขความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและทำให้ชีวิตเขารู้สึก ไม่เบื่อหน่ายมีความมั่นคงทางอารมณ์เมื่อเขาเจอคุณเมื่อเขาร่วมงานกับคุณหรือเมื่อเขาอยู่ใกล้ๆพลังงานของคุณ เราจะพูดในรูปแบบด้านพลังงานนะคะเพื่อนๆนะ เขาบอกว่าในการที่เขาอะนะคะ พยายามนะไม่ลืมตายอมรับความรักความรู้สึกที่ตัวเองที่ตัวของเขาเองมีต่อคุณนะคะดูเหมือนเขาอะพยายามปกป้องนะคะสร้างขอบเขตสร้างกำแพงไม่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไม่แสดงออกความรักความรู้สึกที่เขาอะนะคะมีต่อคุณนะคะเขาทำเหมือนว่า เขาอะเดี๋ยวมาขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเขาทำเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกนะคะไม่ได้อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรอกอยู่คนเดียวเขาก็โอเคนะเขาก็มีความสุขดีนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเหมือนตัวเขาเองอะ สร้างกำแพงกลไกอันนี้มาเหมือนหลับตานะคะเหมือนหลับตาไม่อยากมองความสัมพันธ์นี้ไม่อยากมองถึงคุณไม่อยากนึกถึงคุณหรือพยายาม ทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องตามอะไรก็แล้วแต่นะตามความเชื่อเก่าความเชื่อเดิมของเขาว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนที่เขาจะเจอคุณ นะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกปลอดภัยเมื่อเขาอ่ะไม่ได้มีความรักนะมันก็เลยจะทำให้ชีวิตเขาว่าไม่ต้องสับสนลังเลว่า ห่วงคุณอยากจะโทรหาคุณต้องส่งข้อความหากันดูแล take care อะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เขากลัวเขาทำสิ่งนั้นน่ะไม่ได้ดีนะเขาจะต้องโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานหรือดูแลครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาสร้างฐานะตัวตนให้มั่นคงนะ ในการที่เขาอะนะคะ จะดำเนินชีวิตไปในอนาคตหรืออะไรแล้วแต่เขาอยากรวยเขาอยากมีความมั่นคงอะไรนั่นแหละนะคะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีความรักเนี่ยมันก็ทำให้เขาอะโฟกัสได้ดีนะได้ถูกจุดได้ถูกเป้าหมายเขาคิดสิ่งนั้นนะคะแต่ทีนี้การที่เขาอะ ได้เจอคุณนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขาอ่ะสามารถนะ มีความสามารถพอที่จะ มีความรักและก็ทำงานหาเงินคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้เขาอยากอนุญาตให้ตัวเองอะนะคะมีความรักมีความสุขเขาไม่อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเขาอยากลดกำแพงของเขาลงนะ safe zone พื้นที่ปลอดภัยของเขาอะเขาอยากลดลงเพื่อคุณเพราะเขากำลังรู้สึกว่าเขาต้องการอะไรคะความรักความเอาใจใส่ การดูแล take care ซึ่งนะคะมีคุณอยู่ใกล้ๆมันเหมือน คุณมีพลังงานของความสดใสเวลาเห็นหน้าคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนว่า หน้าคุณอะนะคะไม่ได้เศร้าไม่ได้เหงามีความสดชื่นสดใสนะหัวเราะเบิกบานมีความสุข เป็น safe zone พื้นที่ปลอดภัยให้เขาเขาอยากได้รับการดูแลนะ take care เอาใจใส่ นะเขาอยากมีความโรแมนติกเกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยนะซึ่งเมื่อก่อนอะ เขาอาจจะคิดว่า มันเป็นปัญหากับชีวิตนะอยู่โสดหรืออยู่ไม่มานานอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะไม่ต้องมีใครก็ได้แต่หลังจากที่เขาเจอคุณเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นนะคะไม่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้คุณและคนคนนี้นะยังหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้คุณและเขาอยู่ไกลกัน เขากำลังรู้สึกเหมือนเบื่อนะเบื่อกับชีวิตเบื่อกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนรู้สึกว่า มันชีวิตจิตใจอ่ะมันไม่สดใสสดชื่นเบิกบานนะในความรู้สึกของคนคนนี้ที่ส่งมาหาคุณนะคะชาวธาตุไฟนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะให้ชาวธาตุไฟหรือ คนที่มาส่องก็ได้นะพลังงานของราศีตุลลัคนาตุลขึ้นมาพลังงานราศีเมษลัคนาเมษขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าในอนาคตนะคะเขาบอกว่าเป็นการชั่งใจเป็นการตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ถูกต้อง เขาไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบเงียบเหงานะเขาไม่ได้อยากให้คุณเป็นคนเก่าของเขาหรือเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าที่หายที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารที่ไม่ได้โทรหาหรือที่ไม่ได้เจอหน้ากัน นะเขาคิดพินิจพิเคราะห์นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะเขาบอกว่าการให้และได้รับจะเท่าเทียมกันความยุติธรรมนะมันกำลังจะเกิดในความสัมพันธ์นี้เช่นถ้าคุณมอบความรู้สึกดีเขาก็จะทำสิ่งนั้นให้คุณ นะเขาอยากได้คุณเป็นคนที่สำคัญ นะเขาอยากจะ เขาเรียกว่าเขาอยากจะ ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะให้ดีนะเขาคิดว่าเขามีความสามารถพอแล้วมีความสามารถมีความกล้าหาญที่จะทำงานด้วยมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีด้วยเขาจะทำสิ่งนั้นให้ได้เหมือนว่า เขาเรียกว่า lucky in love lucky in game ด้วยคล้ายๆเหมือนว่าความรักเขาก็จะทำให้ดีได้การเงินการงานหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถทำให้ดีได้ด้วยเนี่ยสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกคุณนะคะ การเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ที่จะรู้จักหรือจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารหรือกับจะได้กลับมาเจอหน้ากันเนี่ยนะมันเป็นความจริงใจที่กำลังแรก เริ่มนะคะกำลังแรกเริ่มต้นขึ้นนะคะกับคุณเนี่ยเขาบอกชีวิตเนี่ย สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันเป็นสิ่งที่เหมือนว่าไม่ได้ทำให้ชีวิตเรามีความสุขชีวิตเราเงียบเหงาชีวิตเราเศร้าจิตวิญญาณเราเหงาเราเศร้าเรารู้สึกเจ็บปวดหรือใดๆก็ตามแต่นะคะเขาบอกว่า บางทีสถานการณ์อาจไพ่อาจอยากจะบอกว่าเราอย่าคิดว่าเราอะ แก่เกินไปที่จะมีความรักความสัมพันธ์หรือจะเจอใครสักคนที่จริงใจในลักษณะที่พูดคุยนะคะเป็นเพื่อนคู่คิดกันไปในระยะยาวในความสัมพันธ์จนอายุมากอะไรแบบนี้นะสิ่งที่ไพ่กำลังอยากจะบอกชาวธาตุไฟแล้วก็อยากจะบอกชาวส่องนะคะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีพลังงานราศีตุลราศีเมษราศีพฤษภราศีกันที่เข้ามานะอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนของคุณ ก็ได้นะคะชาวต่างชาติได้นะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวัยวุฒิคุณวุฒิทาง การงานทางหน้าที่ทางสังคมนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อศาสนาปรัชญาอะไรก็ได้ทั้งหมด หรือสามารถเป็นถึงชาวต่างชาติก็ได้นะคะคล้ายๆสิ่งนี้เป็นคนที่มีเป็นวัยผู้ใหญ่หรือมีวัยวุฒิคุณวุฒิอะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ก็เลยจะไม่กล้าตัดสินใจทำงานในความสัมพันธ์อะไรโดยที่ไม่ได้ใคร่ครวญหรือไตร่ตรองนะคะ มันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้นะ เอาราคาประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่องเขานะคะเมื่อเราห่างออกมาของพลังงานคลิปชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนู คุณเป็นชาวธาตุไฟคุณชมคลิปนี้ได้ หรือนะคุณส่องนะคนของคุณที่เป็นธาตุอะไรก็ได้ธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินคุณก็ส่องคลิปนี้ได้ ถ้าคนของคุณเป็นชาวธาตุไฟโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะความรักความสัมพันธ์ตอนนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่นะคะจ่าย 2,000 คุณจะได้คิว 2 ชั่วโมง เราจะคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะพื้นดวงความรักของคุณ แล้วก็ถ้าคุณมีคนที่ดูหรือรู้สึกชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์นะคะ เราจะดูแนวโน้มจากนี้ไปในอนาคตให้คุณ 6 เดือนนะคะเพื่อนๆนะ หรือว่าถ้าคุณอ่ะยังไม่ได้มีใครที่คุยเลยคุณโสดนานมาก หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราจะมาหานะคำตอบนะไข ปัญหาชีวิตของคุณว่านะอะไรที่ทำให้คุณถึงยังไม่มีความรักความสัมพันธ์หรือไม่เจอนะ เราจะใช้จิตวิทยานะทางความรักความสัมพันธ์เพื่อให้ไพ่บอกคำแนะนำในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ เอาละค่ะนะ แอดไลน์ ID ของคนที่พร้อมโอนนะจ๊ะนะส่วนเวลานะคะส่วนเวลาที่จะคุยนะ คุณสะดวกและหมอสะดวกที่ไม่มีคิวตรงกับคนอื่นที่จองไว้นะคะ แอดไลน์ดูดวงกับหมอแจนนะคะ ไม่ได้ยาก แค่คุณโอนยอดมา เราจะตกลงด้วยความรวดเร็วเลยว่า ถ้าคุณพร้อมตลอดเวลาเวลาไหนก็ได้ เราจะคุยครั้งแรกนะคะ1ชั่วโมงนะครั้งต่อไปนะคะคิวสิทธิ์ที่คุณจะได้ก็คือ 3 เดือนหรือ 6 เดือนนะเพราะเราดูอนาคตให้คุณไปแล้วนะ เราถึงจะใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งได้โอเค เข้าใจตรงกันนะชาวธาตุไฟ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะใครอยากสนับสนุนหมอแจน เอาเงินไว้ร่วมบุญไว้ทำบุญนะคะ ก็โอนยอดกสิกรตองสี่นะคะ ขอบคุณมากๆชาวธาตุไฟไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ